วันนี้เราจะมา เล่น rank นะครับ ซึ่งอันนี้คือเราเล่น rank ชิวๆนะ คือเราแบบจะไม่พามเยอะ คือน่าเบื่อ มันหมดคอนเทนต์ แต่เราจะลงประจำนะครับ ซึ่ง ถึงมันจะไม่มีคนดูเถอะ แต่ เราตัดไป ตอนเราเข้าเกมกันเลย ไปครับ มันต้องถามว่าทำไมภาพเป็นอย่างนี้ คือผมไปลองเล่นแรงใหญ่มา คือแน่นอน แม่งโคตรแหลก เราต้องพับภาพขนาดนี้นะครับ ซึ่ง มันเหมาะกับสำหรับรุ่นบางรุ่น แต่สำหรับรุ่นผมน่าจะไม่ไหวกับอะไรเลยเนี่ย ดูทรงแล้วนะ โอ้โหยิงลงไปหนึ่งที มึงมา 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 ไอ้น้อง โอ้ไอ้เห็บหมา โดนล้าเฉยเลย ขอม้วนตัวก่อน โถลูกพี่ อยู่ไหนไปหลังแล้ว ไม่ตุยได้ไง กูออกหน้าต่างไม่ได้ ไม่ จบไปแล้ว ยังไม่ทันได้ทำอะไรเลย โอ้โห เพื่อนเรานี่มันเก่งจริงๆ ไม่ไหวแล้ว เพื่อนจะโชว์คนเดียวไม่ได้ อันนี้คือแผนแล้วนะ คือเราเนี่ยจะไปเก็บ แม็ก7ตรงนั้น คือเราจะไม่ซื้อปืนอะไรเลย นี่คือแผน นี่คือแผน เราจะไปเก็บแม็ก10ตรงนั้น คือถ้าเราเก็บได้แล้วมีคนวิ่งมาพอดี เราจะสวนให้แม่งเม็ดเดียวเลย เราปาดเช็ดแม่งให้ แล้วมาเลย มา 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 มาแล้วไอ้เย็ดแม่ แม่งมาแล้ว กูไม่ได้ด้วย ชุบหน่อยละกัน แต่งกิ้ว แต่ก็อย่าชุบแบบนี้ได้ไหม ถือว่าขอร้อง เอาไปเถอะ กูให้เลย ปืนไม่มี อันนี้เขาเรียกว่าอ่อนให้ ถ้าเราจริงจังเกิน มันจะชนะไว ก็คือเราจะทดสอบว่าเพื่อนเราเก่งแค่ไหน ง้างระเบิดมาแล้ว และปาเข้าไป โอ้โห แม่เฉียบคมว่องไว ดุจแสง แล้วมาเลย แล้วพันยำ พันยำงอน พันยำ ไม่ใช่พันลำละ พันยำงอน นี่ไงแม่งดันมาแล้ว สองลูกเลย แม่งเพื่อนแม่งปาดเช็ดแม่งดิ แม่งขึ้นไปแล้ว แม่งลงมา มึงทำไปทำไม โห จังหวะเนี้ย เขาชาร์จโดนแตก แม่ โดนเขาสวนตุย แต่เพื่อนเราก็เก่งแล้ว เก่งเก่งเก่งกว่าเราอ่ะ เพื่อนรัก เดี๋ยวเราเล่นให้ดู M590 นะครับ ซึ่ง มีคนบอกผม ว่าเสียงรุ่นใหม่แม่งช็อต เดี๋ยวผมจะไม่เอามือหรือนิ้วไปบังหูฟัง ถ้าบังก็บังไปแล้วอ่ะเดี๋ยวขอโทษด้วย แม่งเปิดจุดมาละ แม่งเรานั่งแอบก่อนเราจุดหายแม่งตีนขึ้น ตีนขึ้นให้ละงมเลยมึงกลับมา แม่ วิ่งอ้อมละ เจอกันไม่ชั้นหน้าแล้วเพื่อน แม่งตีนขึ้นอีกแล้ว มันอยู่หลังเรา ขวามือ ว่าแล้วอยู่นี่ไง โถยเห็บหมาโถยเห็บหมา ไม่โดนไอ้เห็บหมา แม่งเอาไงดีวะ แม่งมาตอนไหน มึนเลยเมื่อกี้ ทำไมมันไม่ได้เป็นอย่างที่เราต้องการเสมอ ตั้งแต่วางแผนในปัญญาอ่อนนั่นแหละ จริงจัง มา ซึ่งคนดูดูบ้านกลางบ้านกลางเนี่ยมันจะมีทางขึ้นอยู่สองทางคือขึ้นทางนี้กับทางนี้ เดี๋ยวเราจะขึ้นทางนี้ ซึ่ง เราจะขึ้นไป รอกันเดี๋ยวลงไป มา ซึ่งเราขึ้นมาตรงเนี้ยเนี่ยถ้ามันวิ่งหน้าต่างเนี่ยโดนเราแน่ๆละโดนเราปัดเช็ดแม่งเขาให้ แม่งตั้งไอ้วอลด้วยแม่ปะโท กูขึ้นเลยอย่างเงี้ยกูไม่หมดความอดทนแล้ว อยู่ไหน กูโดนกู แม่งเอ้ย ขมได้ไง โทษแล้วกันเนาะ โทษเลย มึงมามึงอยู่ไหนฮึ อย่าบอกว่าอยู่หลังกูแล้ว ขอโทษแต่โดดลงมาผิดจังหวะแม่ โอ้โห แม่งอยู่นี่กันแล้วจบกันแล้ว เดี๋ยวผมมาทุกคนเดี๋ยวผมลงไปก่อนรอก่อน แล้วเรามาตอนที่ เพื่อนตุย ตุยแล้วกูขอปืน เพื่อนมาแล้ว รอก่อน จุบโยไม่มีปืน มีปืนแม่งไหมวัยรุ่น ขอปืนหน่อย ปืนหน่อยขอปืนขอปืน ปืนมาเอาปืนมา thank you ไม่ต้องเท่าเดี๋ยวเล่าให้ฟัง เพื่อนเราน็อกแล้วล่ะ ปะโถ ฉันนี่พลาด ได้ไงก่อน เขาหัวไปแล้ว เล่นอย่างนี้ เราไม่ยอมบอกเลย เดี๋ยวเรา จะตัดไปเกมที่สอง ซึ่งเกมแรก เราลงไปเอาของ เกมสองคงไม่มีปัญหา เดี๋ยวเราตัดไปกันเลย เกมที่สอง ซึ่ง เกมนี้ เพื่อนเราใส่เสื้อเลดโบไม่ใช่เสื้อเลดโบดิเสื้ออะไรไม่รู้ เพื่อนเราน่าจะแบก หรือเปล่าโอ้โห กูอยู่47ดาวมาให้กูมาเจออะไร คนละเวทกันเลย นี่รุ่นใหญ่รุ่นโต กูนี่ขอยิงเม็ดเดียวพอ ไม่โดนเลย แม่ อุ้ยนัดเดียว ไอเรานี่มัน คม อยู่ไหนตัวท้าย ดูนี่เอง ขอปาทักทีไม่ตาย กูตายเทนแม่ อะไร แล้วเรานี่ไง ข้อดีของการคิว ผมเราติดเล่นไม่หน่อย เกมนี้จริงจัง เรารวยเราอย่าไปซื้อของแพง เพราะของแพงคนโง่ใช้ มันก็แพ้ดู AN นี่โอ้ยเพื่อนมัง เพื่อนรู้ป่าวว่าเมื่อกี้เข้าหัว
First blood.
ยิงแบบนี้สักคลิปหรือเปล่า หรือว่าจะคิดไปเอง หืม วัยรุ่นมึงทำอะไร ทำอะไรกัน ไม่บอกกูโอ้โห ไม่เป็นไรเราเก็บของเพื่อน เพราะ เพื่อน จะได้ไม่ต้องซื้อของ มาเอานี่มา เกมที่แล้วเราตายเราตุยเพราะอะไร ตุยเพราะแม็กเจ็ต เราจะไม่เล่นเราจะเล่นโทก้อน และก็ แค่นี้ ชนะแล้วเชื่อไหม เชื่อไม่เชื่อคอมเมนต์มา เดี๋ยวเราเล่นให้ดู ไม่ต้องเท่าเดี๋ยวเล่าให้ฟัง มาเถอะ ยิงบอทนี้เรื่องถนัดของกรุบกรอบ นี่เราตุยโอ้ย ออกทำไม มาแล้วไม่ต้องถามหาละถึงเวลาเดี๋ยวไม่เห็น ไม่ต้องถามหาละถึงเวลาเดี๋ยวไม่เห็น ขึ้นมาแล้ว มา นี่มันร้าย ไปไหน ไปไหน โดนกูปาดแม่ เก่งจริงๆ เอ็นนี่มันปืนโกงจริงๆเลย ใครบอกปืนยิงยุง แต่กูก็เปลี่ยน ปืนแม่ง ลั่นอย่างช้า ไว้ใครเล่น มา ซึ่ง เราแบก เห็นไหม การที่เพื่อนนำไป46ไม่ใช่ปัญหาเลย ปัญหาของจริงเนี่ย มันต่อจากนี้ ข้างหน้าเรามีมันหยุดจอดละ มันอยู่ที่ลานจอดเครื่องบิน แม่งเพื่อนบอทเรายิงมาแล้ว ขอวิ่งไปตามแล้ว มาแล้วจู้ โอ้ยไอ้หวอไม่ติด โอ้ตายเลยตอนนี้โอ้โง่ไปหนึ่งดอก อื้อหือ อื้อหือ มึงจะงัดทำไม อื้อหือ อร่อย ไม่ใช่อะไรหรอก มา พักเรื่องการกินไป เดี๋ยวเรามาวิเคราะห์เกมกัน มันตีเสมอมันหนึ่ง ซึ่งหนึ่งนั้นอะ เราตีกลับได้ ตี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  ไม่ตีไม่ตีไม่ตีชุบได้แล้ว ไม่ตีแล้วโอ้กูเครียดเลย ขอโทษที่ทำให้เป็นห่วงเพื่อนเลิฟ มึงจะไปไหน โอ้ยเห็บหมา ดักกู มันไม่ได้เก่งอะไรเลย และเรา กำลังจะแพ้ตกที่นั่งลำบากจบแล้วอย่างเงี้ย โอ้เราควรเลิกเล่นละ เราไม่เหมาะกับ Free Fire จบ เครียดเลยอย่างเงี้ย การที่เราตามแบบเนี้ย เราแพ้แน่ เพราะอะไรมันได้อันดับไปแล้วเห็นไหม2 เม็ดตรงนั้นน่ะ ถ้าเรายังไม่เอาจริง เราจะแพ้ เพราะฉะนั้นมึงมาตี ตี
First blood.
กูตี อย่าให้กูเห็นขึ้นไป มันอยู่ไหนกูไม่เห็นละ ตีตี ตีไม่แตกกูจะแตกเอง อยู่ไหนล่ะไอเห็บหมา โผล่หัวออกมา
Double kill.
มึงทำอะไรเพื่อนกู กูไม่ยอมแน่ กูไม่ยอม ไอ้ หลบไป ไอ้มันบัง ทำไมมึงไม่หลบ เราแพ้ แน่นอน แพ้กูลง พื้นที่เต็ม มา เราเอาจริงก่อน ซึ่งที่เราแพ้ เพราะว่าเราจะมาปิดงานในเกมท้าย คิวเราจะได้ 10พอดี มา มีการคำนวณไว้แล้ว ถ้าไม่คิดว่าทีมกูออกไปหนึ่ง มา เล่นงานจริงจังเลย มา มันออกไปสองเหรอ ฮึ แตก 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 โดนกู โดนกู อุ้ย โดนแล้ว กูโดนแล้ว อย่าตีกู พันลำก่อน พี่รอผมก่อน ถึงเวลาเดี๋ยวมาให้เห็น ต้องทำหาละ กูมาถึงแล้ว อยู่ไหน ไปนู่นเหรอ มึงไปทำไม ออกมา มึงออกมา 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 มันอยู่ตรงนั้นแล้ว ตัวท้าย แตก ตัวท้ายแล้ว แตก โห คมจริงๆ และขอตัวลากันไปก่อนสำหรับคลิปนี้ ถ้าได้ข้อคิดอะไรดีๆ ก็คอมเมนต์ได้ ถ้าข้อคิดดีๆ ผมมีอยู่เรื่องหนึ่ง อย่าไปด่าเพื่อนมั่วซั่ว เดี๋ยวจะโดนเขาด่ากลับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า